เริ่มการแสดง นี่ครับนักดาบรุ่นใหญ่ขึ้นมาเป็นการต่อสู้โดยดาบสองมือโอ้ยทักทายกันแล้วครับแบ็คเอาแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบไปนิดนึงโอ้โหขนหัวตั้งเลยไส้เกือบไหลไอ้ฮึบฮึบอ้าวยังไงยังไงนึกดีๆนึกดีๆลูกนึกดีๆแหม ต้องมีสมาธิลูกต้องมีสมาธิ ไปแล้วโชว์ถีบกระเด็นไปเลย มาอ้าวฟันคอฟันคออึ๊บมอนยันหลักนี่ครับ นอกจากอาวุธในมือเราก็ต้องมีวิชาการของดาบไอ้ของมวยไทยนะฮะมวยไทย ต่อยตัดแล้วโอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิวแหมขนาดอ้วนๆอย่างนี้ทั้งคู่นะพริ้วพริ้วไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่โอ้ยโอ้ยตัดด้วยตัดโอ้ยวาคิมนี่แบบตะลุมบอลฝ่ายไทยกี่คนนี่ลูกโอ้ยตอนนี้สองหญิงหนึ่งชายหนึ่งสู้ไม่สู้เอาเฮหน่อยลูกเฮหน่อยสู้ไม่สู้ โอ้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เอาเลยตายอย่างเดียว เอาไงกันนะตกลงใครจะตายก่อนไอ้พม่าใครอยากตายก็เข้ามาเลยมา เดี๋ยวเจอจับถอยหน่อยแล้วว่าเที่ยวนี้ ตายแล้วนี่ เอ้ย มาเอ้ย แม่โอ้ ไม่รู้จะพาอะไรดีเลยโอ้เยอะแยะไปหมดเฮ้ยไอ้ข้ามันโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอ้ยไอ้มองไอ้มองไอ้มองโอ้ยมันนี่นะกลัวซะที่ไหนกลัวที่ไหนกูน่ะของแท้กูน่ะของแท้เอาดำดงเอาเลยลูกดำดงเอาเลยดำดงสู้ๆเอ้ย ดำดงไหวไหมลูกดำดงไหวไหมลูกโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ล่วงเป็นใบไม้ล่วงนี่นี่พระเอกมาแล้วเอ้ยมานี่อยู่ตรงนี้ไอ้น้องก็อยู่ตรงนี้ อึ๊บฉับเขาให้โอ้ย
การรำไหว้ครูจะเป็นการบ่งบอกถึงครูบาอาจารย์ที่สอน หากว่าลูกศิษย์คนใด มีการรำไหว้ครูเหมือนกัน ก็แสดงว่า ลูกศิษย์คนนั้นมาจากครูบาอาจารย์เดียวกัน พอรู้จักมาจากครูบาอาจารย์เดียวกันก็จะไม่ทำการ ต่อสู้กัน มีครูบาอาจารย์คนเดียวกัน และจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มวยไทยยังบ่งบอกถึงความมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย มีความสามัคคี โอเทส ความสามัคคีปองดองกันในหมู่คณะ1 2 3 รถ สอดสร้อยมาลา สอดสร้อยมาลา ท่าที่เราออกก็คือท่าหงส์เหิน หงส์เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งสมบูรณ์ หากบ้านใดก็จะมีความสมบูรณ์ และตามด้วยท่าสาวน้อยโปรยดอกไม้ ท่าต่างๆ ก็จะนำมาจากวรรณคดีต่างๆ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าสอดสร้อยมาลา เป็นท่าเชื่อมระหว่างท่าต่างๆ รับหอกโมกขศักดิ์ หอกโมกขศักดิ์เป็นคู่บรรณวุธของยักษ์กุมภัณฑ์ ก่อนจะทำการจะต้องมีการรับหอกก่อนเพื่อให้เกิดอาวุธที่มีความพานุภาพรุนแรง ตัดไม้ข่มนาม ย่างสุกเกษม สัก คุมเชิงครู จบ ครับ ต่อไปก็จะเป็นอีกชุดการแสดงหนึ่ง ซึ่งจะตื่น เมื่อพร้อมแล้ว ครับเมื่อกี้เราได้ดู การลำอ่อนช้อยสวยงามไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการ ออกกำลังกายสไตล์มวยไทย
ซ้ายหนึ่งที
คือคีตะมวยไทย
ดียกไว้ทีนะ
การ
ว่า
ออกกำลังกายนี้จะเป็นการ
เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์
ถึง ทำให้ร่างกายเรามีความแข็งแรง
เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าใจน้องจริง
ครับ รถหนึ่งสอง กว่าจะฝึกฝนนี่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ได้แต่ก่อนเจ้าชู้
เพราะการที่เราจะฝึกฝนได้เราต้องเรียนรู้ด้านของการ
บอกให้
ออกอาวุธ
พี่สิหนู
หมัดเท้าเข่าศอกให้แคล้วคล่อง
ใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดียกไว้ทีละกันว่า dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้น
ท่าที่เห็นนี้ครับคือท่าเล่นมวย
สานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าเขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง
การออกแบบท่าการลักษณะให้เข้าประกอบเพลงนี้ก็เป็นการคิดค้นแบบง่ายๆสไตล์มวยไทย
บอกให้รู้
ไม่มีการยากอะไรมาผสมผสาน
ไม่ได้รวยไม่ได้
ให้ง่ายต่อการฝึกฝนและการจำได้ง่ายของเด็กๆ
บ้านโตรถโตมากมายช่วยบอกได้ไหมต้องทำยังไงถึงจะได้ใจน้องนางมาครองกัลยาแม่เนื้อทองเธอช่างงามมองไม่อยากละสายตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจ ขอเป็นลายได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่
นักแสดงขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ
เธอยกยายเล่นหูเล่นตาพี่แทบจะเป็นบ้าตา น้องยังมีใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดียกไว้ทีละกันว่า dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าก็บอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้หนึ่งเดียวที่ตามมาคือยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูก็ต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ต้องพี่สิรู้ถึงใจให้กัน เธอจะเป็นใครมาจากไหนไม่ต้องบอกรู้ไหมว่าพี่โคตรถูกใจไม่ได้หลอกชอบเธอมาไปไปสนใจอย่างที่บอกพี่นี่คงชอบถ้าน้องบอกไม่สนกัน ก็เวลาเธอ on the floor แล้วมันช่างเชิดชายออร่าเธอเปล่งประกายหัวใจจะวายแล้วพี่คนนี้เขาอาจจะมีเงินทองแล้วเอามากองให้น้องตรงนี้ตัวพี่มีแค่รักจริงๆที่พร้อมจะมีให้กันและยา ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าที่ใจน้องจริงอันนี้นั่นเดียวที่ตามไม่ถูกยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้มันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ต้องพี่คือหนูทำใจให้กันถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าเขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถ้าใจน้องจริงอันนี้นั่นเดียวที่ตามไม่ถูกยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้มันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ต้องพี่คือหนูทำใจให้กัน โว้โว้โอ้ เย้
ครับก็ขอเสียงปรบมือให้สักนิดนึงครับเพื่อกำลังใจต่อไปจะเป็นชุดที่2แล้วนะชุดที่3เชิญครับเป็นการ สาธิต โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย15ท่าแต่จะเป็นท่าล่างและท่าเข้าคู่ ครับก่อนที่จะมีการโชว์ด้านนี้เราก็ต้องมี โหลดฝึกซ้อมให้เกิดความชำนาญและเข้าคล่อง ให้เกิดมีประสิทธิภาพในการออกท่วงท่าและสามารถใช้งานได้จริง ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายทอดไว้จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ โลเทสมวย โล1 2 3มวยไทยแบ่งไว้ลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือ กลมวย กลมวยมีอะไรบ้าง1กลมวยแก้เท้ากลมวยแก้หมัดกลมวยแก้เข่ากลมวยจู่โจมและกลมวยแก้ศอก ลักษณะที่สองก็คือเชิงมวย1เชิงหมัด เชิงเข่า เชิงเท้า เชิงศอก ลักษณะที่ 3 คือ แม่ไม้มวยไทย 15 ท่า ที่เราจะทำการโชว์ให้เห็นตอนนี้ เตรียม เข้ฟาดหาง หักงวงไอยรา นาคาบิดหาง วิรุฬหกกับ ดับชวลา ขุนยักษ์จับลิง หักคอเอราวัณ ครบแล้วครับ 15 แมวไม้ ต่อไปจะเป็นท่าเข้าคู่ เตรียม Test 1 2